ถ้าลูกของเราเนี่ยทานอาหารไม่ครบถ้วนจะส่งผลอะไรต่อร่างกายได้บ้างนะคะ สิ่งที่จะเกิดอันดับแรกเลยก็คือน้ำหนักและส่วนสูงค่ะ จะไม่เติบโตตามเกณฑ์ที่เขาควรจะเติบโตค่ะ ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่คุณแม่พาลูกน้อยมาฉีดวัคซีน คุณหมอก็จะมีการพลอตกราฟนะคะ ดูการเจริญเติบโตทั้งน้ำหนักและส่วนสูงค่ะ จะเห็นได้เลยว่าการเจริญเติบโตไม่เป็นตามกราฟนั้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีในเรื่องของการขาดสารอาหารอื่นๆได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการขาดธาตุเหล็กนะคะ จะทำให้ลูกเกิดภาวะซีดได้ค่ะ การขาดแคลเซียมหรือวิตามินดี ก็จะส่งผลต่อการพัฒนาของกระดูกทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ การขาดวิตามินซีก็อาจจะทำให้ลูกมีภาวะเลือดออกตามไรฟัน หรือถ้ารุนแรงมากก็จะมีอาการปวดข้อได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าขาดสารอาหารปริมาณมากๆนะคะ ก็จะส่งผลต่อการทำงานของร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของต่อมไร้ท่อ การทำงานของหัวใจ และการทำงานของไตค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือการทำงานของสมองค่ะ สมองจะได้รับการพัฒนาน้อยลง ขนาดของสมองไม่ได้พัฒนาตามวัย และสุดท้ายสิ่งที่เกิดได้ก็คือพัฒนาการของลูกจะช้ากว่าเกณฑ์ได้ค่ะ